อันนี้นะคะจะเป็นเครื่องให้น้ำแมวนะคะ ตัวนี้ค่ะให้ลูกค้าสังเกตฝา ตัวนี้นะคะเขาจะมีทั้งหมดด้วยกัน2ด้านนะคะ ให้ลูกค้านำด้านนี้ค่ะหมุนเข้าไปในเกลียวตรงนี้นะ นี่ค่ะหมุนให้แน่นนะคะเมื่อแน่นแล้วค่ะให้ลูกค้าสังเกตที่ตัวฐานเขานะคะ ตัวฐานเขาอะค่ะตรงนี้มันจะมีจุกขึ้นมานิดนึง เมื่อลูกค้าเติมน้ำที่ตัวนี้จนได้ที่แล้วนะคะ ให้ กดลงไปแบบนี้ ตรงๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงเขาลงไป นี่ค่ะน้ำเขาจะค่อยๆไหลออกมานะคะ ซึ่งน้ำเนี่ยค่ะเขาจะอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าสังเกตถ้ากดตัวนี้ลงไปเนี่ยน้ำเขาจะขึ้นมานะแต่ที่น้ำเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเมื่อเวลาที่น้องแมวหรือน้องหมาเขามาเลียค่ะน้ำเขาจะค่อยๆขึ้นมาค่ะลูกค้า